สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINN SHOP Thailand นะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับอ้อนนะคะสิรินภาค่ะ เป็นดีไซเนอร์ของ PINN SHOP นะคะ คลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อ้อนได้ทำการแกะกล่องนะคะ เครื่องตัดตัวนี้ให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ เครื่องตัด Silhouette Cameo สี่ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็บอกไปแล้วว่าอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ บอกไปแล้วว่าเจ้าเครื่อง cameo สี่ ตัวนี้จะต้องใช้ทำงานควบคู่กับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถทำงานได้ค่ะ คอมพิวเตอร์ที่จะสามารถทำงานกับเครื่องตัดตัวนี้ได้นะคะ จะต้องเป็น Windows เจ็ด ขึ้นไป หรือว่าจะเป็น Mac ก็ได้นะคะ ใน Mac สิบ ขึ้นไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก่อนที่อ้อนจะทำการสอนการดาวน์โหลดโปรแกรม Silhouette Cameo นะคะ เพื่อนำมาใช้กับ Cameo สี่ ตัวนี้นะคะ อ้อนจะขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ เพื่อว่าครั้งต่อไปที่อ้อนสอนตัดอะไรต่างๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมกันเลยค่ะ ว่าจะทำยังไง ที่บริเวณตัวกล่องของเขานะคะ ก็จะมี ยู อาร์ แอล เว็บไซต์นะคะ ให้เราไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาใช้นะคะ ชื่อว่าเว็บไซต์ silhouette america dot com นะคะ slash setup ค่ะ ให้พิมพ์ไปตามนี้เลยนะคะ
โน้ตบุ๊กที่อ้อนใช้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ของอ้อนเป็นปฏิบัติการ Windows นะคะ ให้เราเข้าไปพิมพ์ ยู อาร์ แอล ตามที่ตรงกล่องบอกนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท silhouette america dot com slash setup ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขาค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกภาษาที่เราถนัดนะคะ อ้อนเลือกเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ไปเลือกรุ่นของ ตัวเครื่องตัดของเรานะคะ เป็น cameo สี่ ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เขาก็จะแนะนำวิดีโอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆว่าให้ทำยังไงนะคะ จากนั้นให้เราดำเนินการต่อค่ะ พอเรากดดำเนินการต่อปุ๊บนะคะ เข้ามาในนี้นะคะ เขาก็จะเป็นขั้นตอนที่สองก็คือให้เราเลือกรุ่นของคอมพิวเตอร์เรานะคะ ว่าเป็นปฏิบัติการอะไรนะคะ ของอ้อนเป็น Windows หกสิบสี่ นะคะ อ้อนก็จะคลิกเลือก จากนั้นนะคะก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะตอนนี้เขากำลังทำการดาวน์โหลดให้เรานะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการดับเบิลคลิก เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งเข้าสู่เครื่องนะคะ กดรันไปเรื่อยๆนะคะ พอดีเครื่องของอ้อนติดตั้งไว้แล้วนะคะ จึงต้องกด Modify นะคะ แล้วก็กด Next กดยอมรับไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งเข้าตัวตัวเครื่องแล้วค่ะเวอร์ชันนี้เป็น Silhouette Studio สี่จุดสี่ นะคะ ตอนนี้สิ้นสุดการติดตั้งแล้วนะคะ ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ กดดำเนินการต่อนะคะ ในตอนนี้เขาก็จะแนะนำให้เรารู้จักว่าเขาจะมีไลบรารีนะคะ ซึ่งมีร้อยดีไซน์นะคะ ให้เราใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนตัวเครื่องเข้าไปค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีวิดีโอในการแนะนำเล็กๆน้อยๆให้เราดูนะคะว่าเจ้าเครื่องตัด cameo เนี่ยทำยังไง ทำใช้ในการตัดอะไรได้บ้างนะคะ เพียงแค่นี้ก็สิ้นสุดการติดตั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเปิดโปรแกรมให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงเราสามารถเชื่อมต่อตัวโปรแกรมนี้นะคะ เข้ากับตัวเครื่อง cameo สี่ ได้โดย สอง วิธีนะคะ ก็คือโดยการใช้บลูทูธนะคะ หรือว่าโดยการใช้สาย ยู เอส บี ก็ได้ค่ะหน้าตาของโปรแกรม Silhouette Studio สี่จุดสี่ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นโปรแกรมพื้นฐานนะคะ ที่ใช้ในการสร้างลาย ที่จะใช้ในการตัดด้วยเครื่อง cameo ทุกรุ่นค่ะนี่คือหน้าตาของโปรแกรมค่ะ จะมีทั้งตัวบอร์ดที่มีลักษณะตรงกันกับแผ่นแมทที่เราต้องการใช้เป็นพื้นที่ในการทำงานนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ค่ะ และเราสามารถเซตอัพต่างๆในนี้ได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการใช้โปรแกรมอ้อนจะขอพูดในถึงวิดีโอถัดไปนะคะ ว่าทำยังไงในการตัดงานต่างๆนะคะ โดยที่จะเริ่มจากการตัดกระดาษให้ดูก่อนนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นส่วนของ Library นะคะ ซึ่งจะมีดีไซน์ต่างๆ กว่าร้อยดีไซน์นะคะ ให้เราเลือกใช้ได้ฟรีถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียน กับตัวเครื่องนะคะ มันจะลงทะเบียนให้ดูนะคะ แต่อ้อนได้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ แต่จะขอทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะ ก็โดยการกรอกชื่อนะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านต่างๆนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสค่ะ อ้อนก็กรอกชื่อเข้าไปนะคะ แล้วก็กรอกตัว Gmail ของอ้อนเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ไปตั้งรหัสนะคะ ตัวรหัสนี้ต้องมีจำนวน สิบ ตัวขึ้นไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ต้องมีตัวที่เป็นตัวเลขด้วยค่ะ จนกว่าตัวรหัสนี้จะผ่านนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าตรงกากบาทหมายความว่ารหัสยังไม่ปลอดภัยนะคะ เราจะต้องกรอกจนกว่าเขาเป็นเช็คถูกสีเขียวทั้งหมดนะคะ เราจึงจะสามารถลงทะเบียนได้นะคะพอเรากรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน การยืนยันรหัสผ่าน จนเช็คถูกสีเขียวทั้งหมดนะคะ ให้เรากดสมัครได้เลยนะคะพอดีในขั้นตอนนี้ของอ้อนได้สมัครไว้แล้วนะคะจึงไม่สามารถที่จะใช้ Gmail เดิมในการที่สมัครได้นะคะ แต่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าทำยังไง ตรงนี้เขาบอกให้กรอกเครื่องหมายดอกจันหรืออะไรต่างๆให้มันครบ สิบ ตัวนะคะ จึงจะผ่านรหัสในการตั้งรหัสผ่านได้นะคะ เมื่อเช็คถูกทั้งสี่ ทั้งสี่ขั้นตอนแล้วเราก็สามารถกดสมัครได้เลยค่ะส่วนในการเข้าสู่ระบบนะคะ ก็เพียงแค่ให้เรากรอกที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือชื่อของเรานะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะแล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการซิงค์เข้ากับตัว Library ของเขาได้แล้วนะคะ ตัว Library เนี่ยมันจะมีดีไซน์อยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้ค่ะในการตัดเอาละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนในการดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Silhouette Studio เพื่อนำมาใช้ร่วมกับเครื่องตัด Silhouette Cameo สี่ ตัวนี้นะคะ เอาล่ะ ครั้งหน้านะคะ อ้อนจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมร่วมกับการตัดกระดาษนะคะ วิธีการตัดกระดาษด้วยเครื่อง Silhouette Studio สี่ ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ สำหรับวันนี้อ้อนขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย